แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องติดตามก่อนเลยเพราะว่าละครของเขาเนี่ยโอ้โหแค่บอกมาว่าเปิดตัวว่าจะรีเมคเรื่องนี้ในเวอร์ชันไทย
ครับ อา
มีรายชื่อนักแสดงมันก็ว้าวมากๆแล้วพี่เต๋อ
โอ้โฮนะฮะก็เป็นละครรีเมคจากอังกฤษนะครับเกมรักทรยศนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในนักแสดงก็คือแพทริเซีย กู๊ด
ใช่นี่ก็คือเล่นเป็นแบบถ้าพูดกันตามตรงก็คือเป็นบทของแบบภรรยาน้อยที่แซ่บๆอ่ะ
ครับผม
ที่เป็นแซ่บๆเลยนะคะแล้วก็ประชันบทบาทนะคะกับรุ่นใหญ่พี่อนันดาแล้วก็พี่แอนทองประสมนะคะแน่นอนว่าเราก็ต้องถามถึงเรื่องของลูกสาวน้องเอลิเซียหน่อยเพราะตอนนี้เนี่ยครบ2
เออ
เดือนไปแล้วแพทก็เล่าให้ฟังนะว่าเชื่อไหมว่าตอนถ่ายทำเรื่องนี้อยู่อ่ะเขาท้องอยู่
เออ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะท้อง3 เดือนถ่ายไปแค่3 คิวเอง
ครับ
ก็กังวลมากเพราะบทมันต้องแบบหลากหลายอะมันต้องใช้อารมณ์มันต้อง
อา มันมีซีนอารมณ์มันต้องใช้พลัง
ใช้พลังเยอะมากก็เลยเดินเข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่เพราะว่ากลัวว่ามันจะกระทบกับกองถ่ายว่าจะขอถอนตัวแต่สุดท้ายก็กัดฟันสู้นะคะจนได้มารับบทนี้นั่นเอง
อืม อืม นะฮะเพราะว่าต้องบอกว่ากัดฟันสู้จริงๆเพราะอย่างที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปว่ามันใช้อารมณ์เยอะมีซีนที่ต้องใช้พลังเยอะนะฮะก็คือกลัวกระทบกับเบบีในท้องแต่เขาบอกว่าจริงๆในช่วงระยะเวลาการถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยก็คือปรึกษาคุณหมอตลอดเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ใช่ แต่ว่าก็มีเรื่องขำๆนะ
ครับ
คือในบทเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าท้องกับพี่อนันดาและพี่อนันดาก็ต้องมาลูบท้องแพทก็เล่าว่าน้องเอลิเซียก็คือดิ้นนะ
อา อา
ตอนพี่อนันดาลูบอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าดิ้นเป็นครั้งแรกด้วย
นี่เป็นครั้งแรกในกองถ่ายเนี่ยเลือดนักแสดง
อา อา
เนี่ยรู้แล้วอนาคตคือเลือดนักแสดงแน่ๆแต่พอถามว่าแล้วพอคุณพ่อตัวจริงคุณโน้ตวิเศษลูบอลิเซียบ้างในท้องแพทบอกว่า
ครับผม อา ไม่ดิ้น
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 ลูกไม่ดิ้น
อา
ก็กลัวเหมือนกันว่าลูกจะสับสนว่าคนไหนเป็นพ่อ
<chuckles> เออ นะฮะเออแสดงว่าเอ๊ยจริงๆหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบอุ๊ยอนันดา
อุ้ยอนันดา
อันดาลูกอุ๊ยท้องแบบอุ๊ยดิ้นเสียหน่อยแล้วกันให้รู้อะไรแบบนี้เออ
เนี่ยแม่อาจจะเคยดูละครเขาอาจจะได้
ครับผม
ยินชื่อบ่อยๆในการ
อาจจะได้ยินชื่อบ่อย
ถ่ายละคร
นะฮะอะ
ก็เลยลูก
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือเรื่องวันเกิดครบรอบ 26 ปีที่ผ่านมานะฮะพี่แพทริเซียเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะกินข้าวแบบง่ายๆแต่คราวนี้เนี่ยคุณโน้ตสามีคือดื้อเป็นคนดื้อแต่ดื้อน่ารัก
ดื้อยังไง ไหนดื้อยังไงสิ
จัดเซอร์ไพรส์ให้จัดเซอร์ไพรส์ให้ไม่พอซื้อกระเป๋าหรูให้ด้วย
เฮ้ย
ดื้อแบบนี้ชอบไหม
เธอ ทำไมเธอดื้อจังเลยอ่ะแต่ปีหน้าเธอดื้อไปได้เลยนะเราชอบคนดื้อ
เออ เออเออดีเนาะ
อย่างนี้ได้ปะ อยากเจอคนดื้อแบบนี้บ้างจังเลย
อยากจะเหมือนกันอยากเจอคนดื้อแบบนี้เหมือนกันดื้อน่ารักดื้อแบบจัดเซอร์ไพรส์ให้นะฮะจัดของขวัญชุดใหญ่ให้เพราะว่าจริงๆแพทริเซียก็อย่างที่บอกว่าแค่อยากจะกินข้าวแบบเรียบง่ายครอบครัวนะฮะ
ครอบครัว เรียบๆง่ายๆอยู่ด้วยกันนะคะก็
ครับผม
ยินดีด้วยแล้วก็ happy birthday ย้อนหลังนะคะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของแพทริเซียกันค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะก็เลี้ยงลูกทานข้าวกับครอบครัวง่ายๆ
ชิลเลยสบาย
รีบกลับไปหาลูก
มีปาร์ตี้มีอะไรอย่างงี้ไหมคะแพท
ไม่ค่ะ รู้สึกว่า หนึ่งมันเหนื่อย แล้วเราก็ไม่ได้แบบ แค่นี้เรา happy แล้วอะขอแค่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว คือพอซื้อมาก็บอกเราไม่ต้องซื้อ คือไม่ได้อยากได้อะไร คือมันแบบ ไม่ได้อยากได้อะไรจริง ๆอะแต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยแต่
เออ
you ก็ให้ลูกมาแล้วก็ขอซื้อให้นิดนึง
เป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ ไม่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  กระเป๋าค่ะ ถูกใจค่ะ แต่รู้สึกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า วันเกิดเขาจะไม่เคยพลาด ขอเซอร์ไพรส์หน่อย เราก็บ่นทุกปีนะ แต่นางก็ขอแค่แบบครั้งหนึ่งต่อปี
เขารู้ใจไหมหรือว่ายังไง
คุยเลยค่ะ คือคุยกับทั้งทางผู้ใหญ่ทางช่อง แล้วก็ทางผู้กำกับผู้จัดว่าแบบเราจะทันหรือเปล่า เราจะยังไงดี คือตอนนั้นน่ะหนูถ่ายไปน้อยมาก ตอนที่ทราบว่าท้องนะ ก็เลยถามว่าเปลี่ยนตัวทันไหมนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่หนึ่งเขาก็เหมือนเลือกแล้ว แล้วก็ทำ PR ไปแล้ว เขาก็ไม่อยากเปลี่ยนตัว ก็บอกเขาตลอดเวลาร้องไห้แบบเอ้ยขอร้องไห้แบบขอทำงานก่อนนะ <laughs> ก็เอ้ยเสร็จแล้วเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีซีนแบบลึกซึ้งถ่ายกันแบบคุยกับลูก จุ๊บลูก บางทีหนูก็คุยใช่ก็คุยกับพี่โน้ตอยู่ว่าแบบเขาจะงงเปล่าวะว่าแบบพ่อเขาคือใครใช่แรก ๆ เลยค่ะ ที่น้องแบบดิ้นอ่ะจะไม่ค่อยมีใครจับได้คือแพทจะรู้สึกคนเดียว แต่คนแรกที่จับได้ก็คือพี่อนันดาที่กองอย่าง คือพอพ่อจับนิ่งพี่อนันดาจับถีบคือแบบฮามากแล้วเล่าให้พี่โน้ตฟังก็คือขำกันใหญ่
นี
ก็อ่ยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่ไม่ต้องห่วงน้องเอลิเซียก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ
ใช่
แล้วก็อนาคตคือนักแสดงแน่ๆดิ้นตั้งแต่ในท้องขนาดนี้
นี่แต่เขามีเมาส์มานะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เวลาก่อนออกจากบ้านเนี่ยจริงๆคนที่เป็นคนเลือกชุดให้เนี่ยก็คือคุณสามี
เป็นสไตลิสต์เหรอ
เป็นสไตลิสต์เป็นทั้งสามีเป็นทั้งคุณพ่อของลูกแล้วก็เป็นสไตลิสต์ให้ด้วย
แล้วก็เป็นคนดื้อด้วย
ดื้อเซอร์ไพรส์จัดงานวันเกิดพร้อมกับกระเป๋าหรู
ชอบสุดๆ
โอ้โหอยากได้
<laughs>
ครับผม